อ่ะสวัสดีครับลูกค้าวันนี้พี่หนุ่มจากร้านพงษ์ยนต์นะ วันนี้ก็จะมีอ่าแนะนำรถนะครับลูกค้าวันนี้จะมาแนะนำรถมาว่าที่ร้านเนี่ยพงษ์ยนต์รถบ้านเจ็ดเอน่ะมีอะไรบ้าง อ่ะโอเคมาเลยมา โตโยต้ายาริสเอทีฟนะตัวนี้เป็นเอทีฟ สี่ประตูสวยๆเลยนะครับ มาตามมา เอ็น พี สามร้อยนะครับผ่อนไม่แพงนะรุ่นนี้ผ่อนไม่แพง อ่ามาตามมาสวิฟสวิฟอ่าสวิฟปี สองพันสิบแปด ตัวนี้ก็ผ่อนไม่แพงนะนิสสันจุกนะครับผ่อนเดือนละห้าพันกว่าบาทลูกค้านิสสันจุก รีโวรีโวตัวสูงนะครับ Prerunner ตัวสูงปี สองพันสิบแปด นะครับลูกค้าอ่าตัวนี้ X Series นะครับ X Series ตัวสูงนะครับตัวนี้ก็มี หน้าหมูมาแล้วครับหน้าหมู อ่ารีโวหน้าหมูมาแล้วนะ นี่ก็ Vios นะครับ Vios ตัวนี้ก็จะเป็น Vios ผ่อนไม่แพงนะครับลูกค้า อาเมล่านะครับอาเมล่าเครื่องพันสองประหยัดน้ำมันนิสสันโนตนิสสันโนตก็มี อ่า หนึ่งจุดสอง วี นะครับปี สองพันสิบแปด นะครับจะถูกจะแพงแดงไว้ก่อนนะครับแต่ที่พงยนต์รถบ้าน เจ็ด เอ เนี่ยมีแต่ถูกไม่มีแพง